อันเนี้ยฮะอาหารเหลวที่ ผมทำให้แมวผมกินนะฮะในกรณีที่มันไม่สามารถกินอาหารเองได้ แล้วมันเป็นหวัดแมวอะไรเงี้ย ไอ้โรคหวัดแมวเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าแมวคุณอะกินอะไรไม่ได้เลยนะ เรียบร้อยครับตายทุกตัวครับ ก็น้ำมันยังกินไม่ได้เลยเพราะว่ามันเจ็บเหงือกเจ็บลิ้นมันอะไรมันนะฮะ วิธีการก็เนี่ยอย่างผมเนี่ยแมวผมตัวใหญ่ใช่ไหมอายุ 5-6 ปีเนี่ยผมก็จะทำเป็น3หลอดเล็กหลอดแค่นี้เองหลอดไม่ใหญ่ หลอดเล็กๆเนี่ย นะฮะแล้วก็ฉีดเข้าข้างๆปากมันค่อยๆฉีดนะครับ ข้างๆปากค่อยๆฉีดเข้าในปากมันนะสัก3ครั้งหมดหลอดอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นลูกแมวก็หลอดเดียวก็พอเพื่อให้ร่างกายมันแบบมีอะไรเข้าไปอยู่ในท้องบ้างอันนี้น้ำก็ต้องให้กินนะฮะเพราะน้ำมันยังกินไม่ได้เลย ก็อย่างผมเนี่ยก็เกิดแมวเป็นหนักๆเนี่ยกินอะไรไม่ได้เลยเนี่ยผมก็ให้มันกินอย่างเงี้ย เช้ากลางวันเย็น แล้วก็ยาแมวอะยาที่หมอสั่งให้ก็อาจจะเป็นก้างปลายาก้างปลาอะไรพวกเนี้ยแล้วแต่หมอเขาสั่ง แต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ย ที่มันตายอ่ะส่วนใหญ่เลยนะมันช็อกเพราะว่ามันขาดน้ำขาดอาหารมันกินอะไรไม่ได้2วันก็ 2-3 วันก็เรียบร้อยแล้วฮะเป็นหวัดแมวอ่ะ หลักๆก็เพราะว่ามัน ขาดอาหาร แต่วิธีการของผมเนี่ยนะผม ไม่ได้เชิญชวนให้ทำตามผมนะ แต่ผมมาใช้เนี่ย ผมให้เป็นทางเลือกให้ดูเป็นตัวอย่างว่าผมอะให้อาหารแมวผมตอนมันเป็นหวัดแมวยังไง ก็ ไม่ได้เชิญให้ทำตามนะแต่ให้ดูเฉยๆนะฮะว่าผมใช้วิธีเนี้ยแล้วมันก็เวลาร่างกายมันแข็งแรงมันกินอะไรเองได้เนี่ยผมก็หยุดละ ผมให้มันกินอย่างเงี้ย วันละ3มื้อในกรณีที่มันกินอะไรไม่ได้เลยแต่ว่าเวลามันกลับมากินอะไรเองได้เนี่ย ก็ไม่ต้องให้มันละ โอเคนะครับ สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนทำอาหารเหลว ป้อนแมวตอนเป็นหวัดแมวหรือว่าแมวไม่สบายนะฮะ คือไอ้โรคหวัดแมวเนี่ยถ้าเกิดว่า ถ้าแมวมันกินอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ถึงคุณรักษาถึงคุณพามันไปหาหมอยังไงแล้วมันกินข้าวไม่ได้กินน้ำไม่ได้ เรียบร้อยครับตายทุกตัว แล้วจะไปฝากคลินิกดูเนี่ยเราก็ ไม่มั่นใจนะว่าคลินิกเขาจะดูแลดีหรือเปล่า เพราะว่าเราต้อง เราต้องให้เขาคอยป้อนน้ำป้อนอาหารมัน นะครับ เพราะว่าหวัดแมวเนี่ย มันกินอะไรเองไม่ได้หรอกฮะอาหารบางครั้งเนี่ยอาหารเหลวๆมันยังกินไม่ได้เลยเพราะว่ามันเจ็บปากเจ็บลิ้นมัน อย่างนั้นเนี่ยผมก็เลยเอาวิธีการของผมนะที่ผมรักษาแมวผมนะ นอกจากให้ยารักษาแล้วเนี่ยก็อาหารเหลวเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่า ถ้าเกิดมันกินอะไรไม่ได้เลยเนี่ย มันก็ไม่มีแรงสู้โรคนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ใช้อะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกนะครับที่ผม ทำให้แมวผมกินนะก็นี่ใช้อาหารเหลวยี่ห้อนี้ แล้วก็น้ำอุ่นนิดหน่อยเพื่อที่ว่าเราจะ เอาเข้าสลิงอ่ะแล้วฉีดเข้าข้างๆปากมัน นะฮะรู้วิธีการนะครับนี่มีน้ำอุ่นหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ เอาเนี่ย ตักมาสักประมาณเนี้ย เนี่ยประมาณเนี้ยแล้วก็เทไป แล้วก็ เนี่ยฮะเราก็ใส่น้ำผึ้งไปหน่อยหนึ่ง ใส่แค่ไม่ต้องใส่เยอะนะฮะใส่แค่นิดหน่อย นิดหน่อยพอ แค่นี้ แล้วก็คน อันนี้ก็น่าจะใส่ หลอดฉีดยาอันเล็กอะได้ประมาณ2หลอด 2-3 หลอดก็เพียงพอตอนหนึ่งมื้อ นะฮะ ก็ให้มันกินเช้ากลางวันเย็นนะครับ เดี๋ยวจะมา สอนวิธีการใส่หลอดฉีดยานะฮะ ส่วนวิธีการใส่นะฮะ วิธีการใส่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะดูดขึ้นมาได้หรอกครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ เกินกว่าความสามารถ อันนี้หลอดที่ผมให้แมวผมกินนะผมให้มันกินวันมื้อละ2หลอดหลอดเล็ก ไม่ใหญ่มากหลอดเล็กๆนะ เราก็ต้องค่อยๆ ตักแล้วก็หยอดตรงนี้ฮะหยอดตรงหัวมันเนี่ยค่อยๆหยอดลงไป หยอดอย่างเงี้ย นะครับหยอดอย่างเงี้ย ค่อยๆหยอดลงไปหยอดไปสักได้ประมาณเนี้ย แล้วเราก็ปิดฝา นะครับ นี่ทำให้ดูคร่าวๆก่อนเพราะว่าถ่ายคนเดียวมันลำบากนะฮะ เนี่ยเอาให้มันเต็มประมาณเนี้ย สัก2หลอดให้มันกินมื้อหนึ่งวันละ3ครั้ง แล้วก็ผสมแล้วก็เวลามันกินได้ร่างกายมันก็จะฟื้นฟูนะฮะแล้วก็บวกกับที่หมอให้ยามารักษาก็อาจจะทำให้มันหายเร็วขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย ไม่รอดครับ แต่ว่านอกจากว่าให้อาหารเหลวแล้วนะก็ควรจะให้น้ำมันกินด้วยมื้อละหลอดนะฮะฉีดข้างปากมัน จิ้มเข้าไปตรงข้างๆปากมันนะแล้วก็ค่อยๆฉีดนะไม่ใช่ฉีดทีเดียวหมดเลยนะ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เอาละครับเนี่ยคืออาหาร ที่อาหารเหลวที่ผมทำเอง เอาไว้ให้แมวผมกินตอนที่มันเป็นหวัดแมวที่ในกรณีที่ปากมันเจ็บลิ้นมันเจ็บเนี่ยข้าวมันกินเองไม่ได้ อาหารเหลวมันยังกินเองไม่ได้นะครับในกรณีมันเป็นเยอะเพราะว่าลิ้นมันเจ็บเหงือกมันเจ็บ น้ำมันก็กินไม่ได้เราจำเป็นที่จะต้องแบบว่า ช่วยมันหน่อยเพื่อให้ร่างกายมันแข็งแรงสู้โรคนะฮะ วิธีการเนี่ยก็คือเวลาใส่ไปแล้วเนี่ย ก็ เนี่ยฉีดอย่างเงี้ย ฉีดตรงเนี้ยเข้าข้างปากมันค่อยๆฉีดนะฮะแบบว่าสัก กึกกึกกึก3 ครั้งหมดหลอดอะไรเงี้ยไม่ฉีดทีเดียวหมดนะฮะเดี๋ยวมันสำลักนะฮะเนี่ยฉีดไปอย่างเงี้ยฉีดข้างๆปากเอาเข้าไปในปากหน่อยเบาๆนะฮะเดี๋ยวมันเจ็บ โอเคนะครับ ส่วนวิธีเนี้ยที่ผมทำอ่ะผมไม่ได้ให้คุณทำตามหรอกนะแต่ว่าให้แค่นำเสนอเฉยๆว่าเนี่ยผมใช้วิธีเนี้ย แล้วแมวผมเนี่ย ร่างกายมันฟื้นฟูแล้วมันกลับมาแข็งแรงได้นะฮะ ก็ถ้าเกิดไม่ใช้วิธีนี้เนี่ยมันกินเองอะไรเองไม่ได้ก็ 2-3 วันเรียบร้อย โอเคนะครับแค่ทำให้ดูเฉยๆนะฮะไม่ได้เชิญชวนให้ทำตามนะครับผม